ไม่ว่าเราจะมีเงินเดือนแค่ไหนนะคะ ถ้าเรามีการวางแผนการเก็บออมที่ดีตั้งแต่วัยเริ่มต้นทำงาน เราก็จะมีเงินใช้อย่างพอเพียงอย่างสม่ำเสมอไปจนถึงวัยเกษียณเลยนะคะ ทำได้อย่างไร วันนี้เราจะคุยเรื่องนี้กับคุณพรพิมลจ้อยเล็กกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณนุ่นคะ คุณนุ่นต้องถือว่าเป็นครอบครัวข้าราชการนะคะ ตัวคุณนุ่นเองก็รับราชการด้วย และคุณพ่อก็รับราชการด้วย คุณพ่อทำงานอะไรคะ
คุณพ่อเนี่ยเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะทำงานที่การกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะส่วนทางญาติของคุณพ่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลุงป้าเนี่ยก็จะอยู่ที่รัฐวิสาหกิจทั้งหมดแล้วก็มีบางท่านเนี่ยรับราชการเป็นครูบางท่านเป็นทหารค่ะ
ความที่เป็นครอบครัวข้าราชการเนี่ยมีปัญหาทางการเงินบ้างไหมคะ
ก็ไม่เคยเห็นว่าที่บ้านมีปัญหานะคะเพราะว่าอย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะสอนให้ดำรงชีวิตอยู่ตามเงินที่เรามีอยู่ด้วยความประหยัดและความพอเพียงค่ะ
ก็รับราชการมาได้ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะบรรจุเป็นข้าราชการตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจำได้ว่า หกพันสามร้อยหกสิบ บาทที่เป็นเงินเดือนค่ะ
เงินเดือนข้าราชการที่ได้มาเนี่ยคุณนุ่นมีการเก็บออมอย่างไรคะ
ในส่วนของเงินเดือนที่ได้มานะคะ สามเปอร์เซ็นต์ แรกก็เป็นของกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข.แล้วก็ในส่วนอีกประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะนำไปลงทุนที่สหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้ก็จะเป็นหุ้นแล้วก็เงินฝาก
พอใช้จ่ายไหมคะ
พอค่ะโดยหลักเนี่ยจะเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้วก็เป็นค่าอาหารกลางวันส่วนมื้อเช้ากับมื้อเย็นเนี่ยเราก็ทานกับที่บ้านค่ะ
เห็นแบบนี้ทำงานไม่กี่ปีมีบ้านเป็นของตัวเองเลยนะคะ
ใช่ค่ะจำได้ว่าซื้อบ้านหลังแรกตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นทาวน์เฮาส์หลังเล็กๆไม่ได้คิดว่าจะอยู่เองก็เลยไปซื้อที่ราคาที่เราซื้อได้อาจจะไกลหน่อยแต่ว่าเราตั้งใจว่าอันเนี้ยเราจะซื้อเพื่อเป็นอสังหาริมทรัพย์ไว้ลงทุนไว้ให้เช่าเราผ่อนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แต่เราเนี่ยให้เช่าเดือนละ สองพันห้าร้อย บาทตอนนั้นเนี่ยเรามีส่วนต่าง หนึ่งพัน บาทเราก็จะฝากตลอดฝากไว้ฝากไว้จนเป็นเงินก้อนสักก้อนหนึ่งเราก็ไปทยอยโปะเพื่อให้เงินต้นลดลง
นอกจากทำงานเป็นข้าราชการแล้วมีบ้านให้เช่าแล้วนะคะ คุณนุ่นเองก็เรียกว่าเป็นคนขยันมาก มีอาชีพเสริมด้วยนะคะ ทำอะไรคะ
เราก็ไปสอบขึ้นทะเบียนเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรทำให้เรามีรายได้จากการรับทำบัญชีแล้วก็การเซ็นรับรองงบการเงินในลักษณะของกรมสรรพากรจำได้ว่ารายได้เสริมตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเราจะไม่เอารายได้เสริมเนี่ยมาเป็นตัวกำหนดการกู้เงินหรือไว้ผ่อนชำระรายได้เสริมเนี่ยออมทั้งหมด
เรียกว่ามีการวางแผนการใช้เงินอย่างดี เงินเดือนประจำเองก็ใช้น้อย เงินที่มาจากรายได้เสริมเองก็อดออมไว้ เอาเงินไปลงทุนอย่างไรคะ
เราผ่อนบ้านไปได้ สักพักหนึ่งเรามีค่าเช่าและเราบริหารจัดการในส่วนของค่าผ่อนชำระได้ค่อนข้างคงที่แล้วเนี่ย เราก็เลยมีความคิดว่าเงินที่เรามีอยู่จะไปทำอะไร ก็เลยคิดว่าเราควรจะซื้อบ้านหลังที่สอง เราอยู่มาสักพักหนึ่งเราก็คิดว่าเราก็ควรที่จะลงทุนเพื่อที่จะให้มีอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมขึ้นมา ก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านหลังที่สาม เราก็เลยตัดสินใจขายบ้านหลังที่สอง เพื่อให้ได้เงินก้อนมา แล้วก็เอาเงินก้อนตัวนี้มาโปะกับหลังที่สาม เพื่อให้เงินต้นลดลง
ตอนนี้ก็อายุ สี่สิบ แล้วนะคะ สี่สิบ เศษๆ คุณนุ่นเองก็วางแผนสำหรับวัยเกษียณเอาไว้แล้วด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีการวางแผนในการลงทุนหรือว่าเก็บออมสำหรับวัยเกษียณอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้ที่คำนวณไว้ ถ้าเราเลือกแบบข้าราชการบำนาญเนี่ย ณ วันที่เราอายุ หกสิบ เราจะมีเงินก้อนได้รับประมาณ สองล้านหกแสนบาท แล้วก็มีรายเดือนประมาณ สี่หมื่นสี่พัน จนกว่าเราจะเสียชีวิต
ซึ่งก็เพียงพอต่อการดำรงชีพของเรา
เพียงพอค่ะ แล้วเรายังมีหุ้นจากสหกรณ์ และเรามีเงินฝาก และเรามีกรมธรรม์ประกันชีวิตค่ะ เพียงพอแน่นอนค่ะ
อยากให้คุณนุ่นได้บอกถึงเคล็ดลับในการเก็บออมเงินอย่างสม่ำเสมอของผู้ที่เริ่มต้นทำงาน หรือว่าน้องๆที่เพิ่งจะรับราชการนะคะว่าควรจะมีการเก็บออมเงินอย่างสม่ำเสมออย่างไรดีคะ
คืออย่างแรกนะคะ ขอให้มีวินัยในตัวเอง อย่าซื้ออะไรที่ไม่จำเป็น หรือซื้อของตามโปรโมชั่นของร้านค้าต่างๆนะคะ แล้วก็เก็บออมอย่างสม่ำเสมอนะคะ พยายามเพิ่มขึ้น ถ้าเราเพิ่มได้ แต่ถ้าเพิ่มไม่ได้ ขอให้รักษาระดับไว้ แล้วก็อย่าเป็นหนี้นอกระบบ หรือเป็นหนี้ที่ไม่สามารถก่อให้เกิดรายได้ค่ะจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยขอให้คิด แล้วก็ขอให้พยายามแบ่งปันเป็นเงินออมให้เราเนี่ยมีขั้นตอนการใช้เงินที่ดีคือออมก่อน แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายจำเป็น แล้วเราจะอยู่ได้ รับรองว่าทุกทุกท่านเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่ได้ภายใต้รายได้ที่เรามี
ขอเพียงมีวินัยคิดก่อนใช้และเก็บออมอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะมีเงินใช้อย่างพอเพียงไปจนถึงวัยเกษียณเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพรพิมลเป็นอย่างมากนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับเราค่ะ
ค่ะ อยากจะขอคำแนะนำถึงวิธีการเก็บออม ลงทุนเพิ่มเติมไว้ใช้ในยามเกษียณ หรือว่าวางแผนสวัสดิการเพื่อการเกษียณอย่างไรดีคะ
สำหรับท่านที่เป็นข้าราชการนะครับ นอกเหนือจากการใช้สวัสดิการทางด้านเงินบำเหน็จเงินบำนาญแล้ว ท่านจำเป็นที่จะต้องเป็นสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข.
ซึ่งกองทุนกบขนี้ก็จะมีข้อดีดังต่อไปนี้ครับ เป็นการสร้างวินัยการออมการลงทุนแบบระยะยาว เงินที่เราจ่ายเข้าไปในกองทุนกบขสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ เป็นการบริหารการเงินการลงทุนโดยมีมืออาชีพคอยบริหารจัดการให้กับเรา เรายังมีเทคนิคดีๆสำหรับการวางแผนผ่านการลงทุนในกบขดังนี้ครับอันดับแรกอยากเชิญชวนให้สมาชิกข้าราชการออมให้เต็มสิทธิ์สูงสุดสามารถลงทุนได้ถึงเดือนละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน เทคนิคที่สองครับสำหรับการเพิ่มผลตอบแทน ซึ่งกองทุนกบขมีแผนทางเลือกนโยบายการลงทุนให้เราเลือกถึง หก แผน แผนต่างๆเหล่านี้ก็สามารถเพิ่มผลตอบแทนสร้างให้เม็ดเงินของท่านในช่วงวัยเกษียณให้เติบโตสูงขึ้น สำหรับท่านสมาชิกกบขที่สิ้นสมาชิกภาพหรือท่านเกษียณอายุนะครับ ท่านสามารถบริหารเงินที่อยู่ในกองทุนกบขด้วย สี่ ทางเลือกดังต่อไปนี้ครับ ทางเลือกแรกคือคงเงินไว้ทั้งก้อนเลย ให้เขาบริหารเงินให้เราต่อไป ทางเลือกที่สองครับ คือการทยอยรับเงินคืนเป็นรายงวด หรือรายปีที่ท่านจะนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันตามแผนที่ตั้งใจไว้ ทางเลือกที่สาม ขอรับเงินก้อนก้อนหนึ่ง ส่วนอีกก้อนขอรับเป็นรายงวด และทางเลือกที่สี่ครับ รับเงินก้อนมาส่วนหนึ่งเพื่อนำไปใช้จ่าย เงินก้อนอีกส่วนหนึ่งทิ้งไว้ในกบข ให้ทางกบขบริหารเงินให้งอกเงยเติบโตสูงขึ้นครับ นอกจากการบริหารเงินออมของเราผ่านกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการแล้ว เรายังสามารถกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์ทางการเงินประเภทต่างๆ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับ การฝากเงินประจำซื้อสลากออมทรัพย์ การลงทุนในหุ้นของสหกรณ์ การออมผ่านประกันชีวิต หรือการลงทุนในกองทุนรวมเหล่านี้ต้องถือว่าเป็นการลงทุนในระยะยาว เพื่อสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้น เรายังได้รับสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีด้วยเช่นกันครับ นอกเหนือจากการบริหารเงินเกษียณในสวัสดิการที่มีอยู่แล้ว ท่านควรศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมในการบริหารเงินผ่านสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆ แค่นี้ท่านก็สามารถเกษียณสบาย มีเงินใช้ไม่ขาดมือแน่นอนครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้ทางการเงินเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท set ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช happymoney อย่าลืมนะคะ เริ่มต้นรวยด้วยการออม นำไปสู่หนทางพารวยแน่นอนค่ะ